สวัสดีครับพบกับคุณครูธินกรเมืองน้ำดำนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะ <laughs> ดูครับ เออ
จิตอาสาโรงเรียนวัดเตา
วันนี้มีเด็กอ่ามีเด็กมาช่วยงานนะครับ เด็กเด็กเฮี้ยว <laughs> นะครับอ๋อ
สวัสดีกูดครับ
มีนักเรียนจิตอาสาครับมาช่วยขนแกลบนะครับ
คนแก่
แกลบที่วางเออที่ปลูกดอกดาวเรืองอยู่หน้าโรงเรียนนะครับอยู่หน้าป้าย อ่ามันแห้งตายหมดแล้วก็เอามาขนมาไว้เพื่อที่จะ ใส่ต้นไม้อีกทีหนึ่งนะครับไปดูกันครับว่า กิจกรรมในวันนี้มีอะไรบ้าง โอ้ยทำไมรถจอดอยู่งั้นนะ
รถมันแรงครับไอ้จักรบอก รถมันแรงครับ
อ่ะ อันนี้ใครล่ะครับเนี่ย
แนทครับแนท
อ๋อแนทแนทแนท อืม ทำไมรถจอดอยู่งี้ครับ
ขอให้เอาไปคืนก็พอ
มันจะอยู่สภาพเดิมปะล่ะถ้าเอาไปคืนแล้วอ่ะ
เหนื่อยมากครับ
อืม เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมากครับ
อ๋อเดี๋ยวจะมีน้ำหวานให้กิน
งอน้ำหวานโรงเรียน
แมวน้ำหวานได้เยอะ
ไม่น้ำหวานน้ำน้ำน้ำใส่น้ำตาลอ่ะ
อ๋อ โอ้โห
น้ำใส่น้ำตาลอย่างจะ
ไม่อร่อย นี่
มันก็หวานอยู่เดิมเหมือนเดิมอ่ะ
นี่นี่นี่คนนี้ครับครู
ครูชิมหมดแล้วล่ะอะไร
ครับนี่คนนี้ครับครู
ฮะ อะไรไปทำลายต้นกล้วยทำไม
เฮ้ย
ไอ้จังที่เลนมึงอะ
โอเคเรียบร้อยยังนี่นะฮะ
เจ๊
เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าเอาขึ้นขยม ขึ้นขยม
นัดเร็ว
เออ
ขึ้นไปดิ
ขึ้นขยมให้มันสนิทสนิทให้มัน เอออ่า นี่ครับคนที่
ไอ้จังไป
ไม้ไม้ไม้ระวังกัน
โอ้ตายแล้วไหมหักไหมหัก
มันจะเข้าหน้า
เอ็น
อืม
เขาหน้า <laughs> ไม่
เออ
ก่อนไม่ขึ้นมา
ยมยม
นี่เอา
ยมยมยม
โง่ ครับนี่รถผมมาครู
อ่ะ
ครูดินดูดิ
ใช่เหรอ
นี่ครูรถรถแรง
เออโอ้โหแฝดสองแฝดนี้ได้การเลยเนี่ย
ไป
อ่ะแฝดขยม เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แม่แม่ครูขอขยมหัวหน่อย
โอ๊ยแปด
ขยมเออเออเออ
โอ้ย ถ่ายคลิปด้วยนะครูจิตอ่ะ
คนโลกจิตไอ้ตัวแปดขึ้นไปแปด
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวทำรีกันนะครับ
โม
แทมโมลีน เฮ้ยเฮ้ยยาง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 กล้วยเดี๋ยวหล่น
พี่เลนเฮ้ยเฉยเป็นไง
ตรงขอบขอบไม่ต้องขยมเดี๋ยวเหยียบฝาเดี๋ยวเหยียบขอบมัน
อันใหม่อ่ะเนี่ยครู
เดี๋ยวก็
ใช้อันใหม่ไหมเนี่ยครู
ไม่ดิเพิ่งได้มาเมื่อกี้
ใช้เลยใช้
ก็มาส่งมาส่ง
ไม่รอใช้เลย
มาเมื่อกี้ฮะ อืม
เจ็บวันนี้
ดูแล้วคุณถ่ายหน่อย
อืมสวัสดีครับ
ใช่ครูต้องถ่ายทำไม
นี่ใครครับเนี่ย
สวัสดีครับพ่อ
ใช่ครับ
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับลุงตุ้ยลุงตุ้ยลุงตู้
โอ้ย ลุงตู่ที่ไหนอ่ะ
ลุงตู้ครับ สวัสดีลุงประยุทธ์ครับ
อืม
ลุงหลายคนนะครับ
โอเค งั้นเดี๋ยว เราจะเอาอ่างนี้เก็บไว้ไหนดี
อ่างกุชี่เหรอครู
ไว้ตรงนี้เหรอครูหรือว่าเอาไปขนในห้องนู้น
ไปที่เดิมเนาะ เดี๋ยวมันหายเดี๋ยวมันหายไม่ใช่อะไรหรอก
ไป เอาขึ้นรถ
อืม
ไปโคราชเอาไปโคราช
ไปเดี๋ยวเราไปเก็บถุงเดี๋ยวไปกินน้ำกัน
แนทไป
เก็บถุงวะ
ก่อนลุก
อืมเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
แนท
หนูนะครับ
แต่เราเคี้ยวไปด้วย
แนทแนทให้มันเอาไป
เราเราพิ้วพิ้ว
เก็บถุงดำ
อุ้ย
ไปอีกแล้ว
ไงเราถุงดำ
ลุงกอง
อันนั้นเราต้องไปคืนเขาครับ
เฮ้ยขับรถไปแล้วเขาไม่ไหวแล้ว
ไป
คุณดิ้งครับผมไม่ไหวแล้วคุณดิ้ง
จะอยู่นี่ใช่ไหมครับ
คุณดิ้งผมไม่ไหว
โอเค
นอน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 
อันนั้น
นอนนอน
ไปเลยนะครับ
ครูครับเป็ดเป็ดเป็ดอย่างนอนครับครู
ไปนะครับ
อ่าเอาลาหน่อยปิดคลิปแค่นี้แหละ
อ้าว
อ่ะ
ลา
ยัง
ไปกัน
แล้วครับ
ยังยัง
ครับไปกันครับสวัสดีครับ
ยัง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 ไม่ปิดยังไม่ปิด
เอ้าวิ่งอยู่ทำไม โอ้น้องหมา
เอาขึ้นใช่ไหมอ่ะ
นี่ ผู้สมุนเราครับนี่ บ๊ายบายนาย
บ๊ายบาย
ไอ้ครูครับแล้วจะชนแล้ว
ขึ้นดิ
ขึ้นดิ
ขึ้นดีๆ
เราร้อน
โอ้ย โอ้ทำไมหนักงี้เนี่ย โอ้ย
อันนี้
โอ้ยคันนู้นก็วิ่งฉิวเลย
อันนี้ครับผ่อนอะไรไม่รู้ครับ
โอ้ ดูช้างแต่ละคนเลยเนี่ยนะ
นักเรียนธินกร
โอ้
เอ่อครูคนนี้ค่ะต้องการ
ดูแต่ละคนขี่เนี่ย
ดู
ปั่น
ดูอยู่คนนู่นเราไปนู่นแล้วครับแล้วดูฝั่งเราดิครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ
ครูครับ
นี่ไปนู่นแล้ว แล้วส่วนเราล่ะอยู่นี่
ดูดูหุ่นคนปั่นก่อนครับกับสองคนที่ขี่ครับสองคนซ้อนดูดิ
ครูครับ ครูครับผมปั่นให้ไหมครับ
เอาดีครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูครับ นั่นแหละครับเปลี่ยนคนปั่นแล้วครับไม่ไหวแล้วดูดูดูทรงครับนี่ เนี่ยคือ
ครับครูนั่งเลยครับ
คนปั่นคือคุณครูธินกร
อันนี้นั่งตรงเนี้ย
อ่าไปครับแบกหนูครับพี่น้อง ไปแล้วเออ
นั่งหรอกไปถ่าย
นี่ครับ
ลงไปดีกว่า
อะไร
ลงไปดีกว่า
ลองดีๆค่ะเราแล้วเนี่ย โอ้โหนั่นดีกว่า เออ ไปเข็น
เอาไป ไปแล้ว <laughs> ไปเถอะสองคนรับผิดชอบตัวเอง
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
อ่า เอาเฮ้ยวิ่งฉิวเลยเว้ย
ไปแล้วนะ
โอ้โหวิ่งฉิวเลย
แม่หนักกลัวหนักกลัว
<laughs>
หนีกู
ไป อืม ป้าไปเก็บก่อน เอารถไปเก็บก่อน
ค่อยค่อย
ฮะ
ไปเฮ้ยเราไปเก็บกันนะ
เอารถไปเก็บ เสร็จแล้วใช่ไหม โอเคเอารถไปเก็บเลย
ไป
โอ้โห เดี๋ยวเราต้องเก็บอันนี้ครับ ต้องเก็บถุงเดี๋ยวเราไปเก็บก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บ เสร็จแล้วนะครับภารกิจวันนี้นะ
Very good ครับ
อ่าขนแกะไปเก็บ <laughs> กับทีมงานหนึ่งสองสามสี่ห้าคนทีมงานคุณภาพวันนี้นะเอาใจใส่งานนะครับ
คุณภาพนั้นครับ
สนใจติดต่อได้นะครับอ่าซักอบรีดติดต่อร้านแนทได้นะฮะ
ร้าน
มีเปล่า
ไม่มีครับไม่มีครับ
<laughs> เอาไม่มีหรอกเหรอ
ไป
ขายอะไรอะทั้งนั้น
ขายของชำครับของชำ
<laughs> อ๋อขายของชำนะครับซักอบรีดไม่มีนะครับมีลูกชิ้นอยู่หน้านะฮะหน้าร้าน
มีลูกชิ้นมีน้ำปั่นครับ
<laughs> ขายแต่ลูกชิ้นอ๋อโอเคมีน้ำปั่นนะครับ
มีน้ำกระท่อมปั่นครับ
อืม
ว่าจะขายกันนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
นะอ้าวแล้ววันนี้มีอะไรบ้างตอนนี้มีอะไรบ้าง
ป้ายจังครับ
อะไรครับ
ตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
มี
เดี๋ยวสั่งให้มาให้เพื่อนมากินลูกชิ้นลูกชิ้น
ขายของชำ
เฮ้ยครูนะ
ลูกชิ้นยังไม่ขายครับ
อ๋อยังไม่ขายใช่ไหมครับโอเค แค่นี้แหละครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ